ดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี ทำอะไรล่ะลูกเอ้ย พูดด้วยก็จะไม่พูดด้วยก็จะไม่พูดด้วยก็จะไม่พูดด้วย ถุงเงินถุงเงินนอนแล้วหรือลูกถุงเงิน ถุงเงินเอ้ย ถุงเงินเอ้ย ถุงเงินนอนแล้วเหรอลูกนอนแล้วเหรอตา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  นอนแล้วเหรือลูกนอนหรือยังลูกเอ้ย ไอ้ถุงเงินถุงเงินน่ารักนะถุงเงินน่ารักนะ ไอ้ถุงทองก็น่ารักนะ ถุงทองนอนทำไมล่ะลูกนอนอย่างเงี้ย ถุงทอง แสดงแบบลูกดาราน้อย ขวัญใจของแม่ ขวัญใจของแม่ดาราน้อย ไอ้ดาราน้อยดาราแมวได้นะจ้า ขอความเมตตาหน่อยนะจ้านะจ้านะจ้า <laughs> ทำงาน ถุงทอง ถุงทอง ถุงทองถุงทอง <laughs>